Bebas bayar. Aku lagi cari mama-mama muda buat kasih uang sejuta. Na na na. จะมาเล่นฟรีไฟค่ะ ไอ้กดผิด
ไปเลยไปเล่นเลย
ขอเล่นเป็นผู้หญิงอ่ะ
ไม่ต้องเป็นผู้ชาย
น่ารักอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลย มีบอกหนูจะไปเลยนะคะ
หนูจะไปเลยนะคะ หนูจะไปเล่นสีเขียว โอเค <laughs> วันนี้
ว่า
ถ้าปีกดท่านี้เหรอมันจะเป็นท่าแบบไหนอะ
ยอตุ่มแบบนี้
แล้วท่าอีวอะ ท่าอีวอะ อุ้ย อันนั้นเหรอ ไหนอะขอลองดูสิ ไหนขอลองบ้างสิ ไหนอะ จะมาเลย จริงด้วย เราจะไปเล่นสีเขียวเลยนะคะ
ออกกระดาษ ไปเลย
ไปกันเลย ปั๊บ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 ไป ปั๊บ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 เก้ เราจะไปเลยนะ วันนี้หนูมาเล่นสีไฟแล้วมาเล่นสีเขียวมีตัวนี้ด้วยมันเต้นตามผม แล้วผมเนี่ยมาทำยังไงกันดี เนี่ย พี่ไม่ชอบกระทะอยากได้มือบอลพับแมนอ่ะ
ไม่มี
อันนั้นรักแล้ว ไหนขอไปดูมือ
พี่บอกบ๊ายบายวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดใจ อย่าลืมกด subscribe ให้แม็กของเซฟไฟของฉันด้วย
บาย